สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำหนึ่งวิดีโอนะครับ วันนี้ อ่า ต้นนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ต้นนี้นะครับ ปลูกมาตั้งนานนะครับ กว่าจะขึ้นนะครับ ก็คือไม่โตนะครับ ไม่ตายนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ผมขุดรอบพุ่มนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยรอบพุ่มนะครับ อันนี้รอบพุ่มนะครับ ขออนุญาตใช้เท้านิดนึงนะครับ รอบพุ่มเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เอาขี้ไก่นะครับ หรือขี้ค้างคาวเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าใช้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็ได้ครับที่เป็นอินทรีย์นะครับ แล้วก็ฝังกลบไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำตามปกตินะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ อันนี้ยอดนะครับ อันนี้ถ้าผมบอกว่ากี่ปีนี่อึ้งนะครับ นี่เข้าสู่ปีที่หกนะครับ เพิ่งจะขึ้น เพิ่งจะขึ้น เพิ่งจะโตตอนปีที่สี่นะครับ เพิ่งจะโตตอนปีที่สี่ ต้นก็ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เท่ากับขวดโค้กลิตรนะครับ เท่ากับขวดโค้กลิตร ก็ตอนนี้ก็ยอดแตกตามรอบใบนะครับ ปกติอ่ะเมื่อก่อนจะขุดทิ้งหลายครั้งแล้วนะครับ ลองไปแก้ปัญหาดูนะครับ สำหรับต้นที่ไม่โตไม่ตายไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ ก็หลายต้นนะครับที่ผมแก้ปัญหาแบบนี้แล้วก็รอดนะครับ หลายต้นอยู่นะครับ เป็นสิบสิบต้นนะครับ เป็นสิบสิบต้น ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับ เนี่ย ขุดไปเหมือนกันนะครับ ไม่โตไม่ตายนะครับ อันนี้ก็แตกรอบใบปกตินะครับ โอเค ลองไปแก้ปัญหาดูนะครับ ขอบคุณครับ